ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็นี่ผม NATZGZ เนาะวันนี้เราก็จะมาเล่นเหมือนเดิมผม Free Fire ผมนะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ3 skill ผมนะแม่ ก็ในที่สุดผมก็มี3 skill จนได้เนาะ ก็เป็น3 skill ครั้งแรกเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยเนาะโอเคแล้วก็ไปดูกันเลยเนาะ ก็เปลี่ยนเป็น VS ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ยิงไกลๆเนาะ เอากระโดดอะไรข้างล่างฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ โอ้โหหนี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  โอ้โหโอ้โหชักกระสุนอีก แม่ แอกกล้าแอกหลังกล่องเหรอฮะฮะโอ้โหโผล่หัวอย่างงี้โผล่หัวมาโผล่หัวมา หัวแตกไปดิโอ้โห ไอ้ถ้าเป็นแบบโผล่หัวครับ ก็เพื่อนมันก็น่าจะมาช่วยหรือเปล่าครับผมนะ ได้ข่าวว่าทางนี้ยิงกันอยู่นะ ไง ทางไหนวะ ตรงไหน ว่ามันตรงนั้นไม่ค่อยไปดีกว่าครับผมถ้าเพื่อนมันมานี่เราก็จะอดนะ พอมองไว้ก่อนเนาะ โอ้โหเยอะวะ ไปดีกว่าวะ โอ้โหพอดีเลย พอดีเลยโอ้โห เข้านิดเดียวเข้านิดเดียว เอาเข้านิดเดียวอ่ะ ดาวไปดาวไป แม่ถือว่าตายยากนะ คนเอกมากนะคนเล็กเหรอฮะ โอ้โหผมยิงจนเกาะมันแตกอะครับก็ดูความโหดอะโอ้โหไปเอาเกาะไอ้อะไรวะ เอาสโคปจับความร้อนมาเฉย โอ้โห เดี๋ยวขอตั้งสติเอามีคนยิงผม เดี๋ยวไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยอ๋อด้านหลัง ไหนวะนั่นไงนั่นไงโอ้โหยังไม่ได้เปิด อันนี้อะไรวะ ช่วยเล็งไว้ให้ผมนะก็ ข้อคนมันโหดอะครับ เฮ้ยนั่นไงมันยิงเหรอเฮ้ยจะล้านนี่ว่าเฮ้ยมันแตกไป โอ้โหทำเป็นจะล้านนะครับโอ้ดูอ่ะ ขอเก็บคิวนะ ยังมันได้คิวเราไปแล้ว ตามเลยดีกว่าไม่มันอาจจะมาล้าเรา เปลี่ยนเป็นสโคป4แต่จุกเก็บเสียงนี่ยังไม่เอาดีกว่าเนาะ มีได้ข่าวว่ามีคนยิงอยู่ทางด้าน นี้ด้านไหนก็ไม่รู้นั่นไงด้านหน้าเราด้านหน้าเรา ยิงหัวไป ค่อยๆขึ้นหัวครับผมไต่ระดับไปเนาะ ซ้ำเลยดีกว่ายังมีคนลาดโอ้โห ก็กระสุนตอนนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะ กระสุน AR ผมนะค่อนข้างที่จะน้อยเราต้องเปลี่ยนปืนหรือว่ากระสุนแล้วแหละ อ้าวทางด้านนั้นมีคนยิง อะไรก็ไม่รู้ ทางด้าน NS หรือเปล่า 100S นะครับผมนะนั่นไง นั่นไงนั่นไงน่าจะเพื่อนเรานะโอ้โหวิ่งเข้ามาชาร์จนี้วิ่งเข้ามาชาร์จนี้เปลี่ยนปืนยิงไปดาวดาวโอ้ด้านหลังมาลอยลอยลอยเหรอ กล้าลอยเหรอ ไปครับผมขึ้นชาร์จเลยดีกว่า <coughs> โอ้โหโอ้โหอือหืออือหือ โอ้โหเล่นยากนะเล่นยากนะ อยู่นิ่งๆเหรอฮะ ปัดโถเฮ้ย เดี๋ยวขอไปซ้ำศพก่อนแล้วกันเนาะ กลัวคนร้ายนะครับ เอาตายเอง สวยงามผมว่ามีเกาะ3ด้วย แต่ว่ากระสุนนี่ไม่มีว่ะจะต้องหาปืนมาเปลี่ยนละ โอเค ขอเปลี่ยนเป็นสกากันดีกว่านะ ทางนี้มีกระสุนนะก็ยังดีครับผมนะ โอ้โหกระสุน AR นี่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะตอนนี้ หรือว่าเราแบบเดินมั่วไม่เจอเอง เอ้ยเอ้ยด้านหน้าด้านหน้าเอ้า อ๋อ ผมไม่ได้เปิดช่วยเลี้ยงไว้ไงเลยแบบยิงแบบมันไม่เห็นเป้าเราจะยิงยากนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวขอไป ยิงมันดีกว่าโหลโหลอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกล้า โอ้ไป ยิงยิงยิงหัวหัวหัวโอ้โหยิงยากอะไรเนี่ยโอ้วิ่ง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 เอา กระสุนหมดกระสุนหมดอ้าว อ้าวกล้าล้าเหรอ นั่นไงนั่นไงกล้าล้าเหรอฮะฮะ ต้องเจอแบบ ภาพแบบอย่างโหดเหี้ยมครับผมนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เจอ MP40 ไปก่อนไปก่อนหัวหัวโดนหัวนะโดนหัวนะ เรียบร้อย1แม็กไปแล้ว โอ้โหอึดจังวะ มา <laughs> ต้องเจอกระทะวิ่งอย่างนี้กระทะหน่อยเอา โดนกระทะเลยเมื่อกี้ยิง ลาดเหรอลาดเหรอ ไม่ เต้นโชว์หนึ่งที ปัดโถเอ้ย อย่างดีผมนะมีกระสุนให้เรา เยอะได้ไง นั่นไงทางหน้าวิ่งมา วิ่งมาเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บหนักนะ เอาวิ่งอะไรทางนั้นอะ วิ่งอะไรทางนั้นอะโอ้ยโนโคไปได้ เอาดิเอาดิหัวไปเออ ปัดโถเอ้ย เดี๋ยวไปเอารถเราขี่ไปเอาเก็บศพดีกว่า รถหน่วยกู้ภัยตุกตุกกู้ภัยนะฮะ เอารู้สึกว่าได้ค่าจะมีคนยิงเอาเรานั่งไหมนะ ไหนวะนั่นไงนั่นไงนั่นไงหัวไปหัวไปหัวไปโอ้โหไม่ได้ แตกครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ได้10 คิวแล้วว่ะ เหลือ19คนก็น่าจะได้ประมาณสัก20 คิวอะครับ ต้อง20 คิวแล้วแหละ ก็ทางนั้นก็น่าจะไม่มีคนแล้วเนาะ มีไหมเอ่ยก็น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเลยดีกว่าเนาะ ไปทาง หอนาฬิกาดีกว่า เอ้ยไม่เอาละไป ทาง airdrop ดีกว่าเนาะเผื่อจะมีคน ต้องมีมั่งแล้วทาง airdrop เอ้ยนั่นไงแวบแวบนั่นไงไม่แวบละ ด้านหน้าเราเลยครับผมนะ รู้สึกว่าจะมีคนยิง2คนนะ ต้องเลี้ยวโฟปิงยูชนไม้แต่ ว่า เดี๋ยวหาไม่เจอนั่นไง นั่นไง กระโดดยิงไปครับผมนะสเต็ปแบบเทพๆหน่อย เทพๆหน่อยครับผมนะ ยิงไปครับผมยิงไปแตกครับผม รู้สึกว่าด้านหลังนี้จะมีอีกนะ ก็มันน่าจะแอบอยู่อะ เดี๋ยวนั่นไงยิงมาแล้วนั่นไงทางนั้น ทางนั้นทางไหนวะ นั่นไง นั่นไงเจอจริงละ ยิงหัวไป โอ้โห แม่มาตรงนี้นั่นไงอีกแล้วกำลังจะบอกว่าเดือดเดือดจัดเดือดจัดประหลัดบอก แม่ นึกว่าแบบจะจบศึกแล้วนะแต่แม่งยังมีอีก โอ้ถือว่าแม่งเดือดมันดีว่ะอย่างเงี้ย โอเค ก็เมื่อกี้เปลี่ยนปืนผิด ปลอกเสียงนี่ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง ปล่อยมันเห็นจุดไปแล้วครับผมนะจะได้แบบบู๊เลยให้มันเห็นเราด้วยเนาะ อ้าวเรดาร์เปิดตำแหน่งครับผมนะแต่ของไม่มีอะไรดีเลย เคขี่มอไซค์ไป ไหนดีวะ เดี๋ยวไปทาง airdrop ดีกว่าเนาะ โอ้โหจะไป airdrop แต่เจอโดนก่อนเดี๋ยวเราไปทางด้าน ซ้ายมั้ง รู้สึกว่าจะเห็นนะ อยู่ไหนวะ หรือว่าตาฟาดไปวะ ก็ไม่มีนี่วะโอเคเดี๋ยวไปทางหอนาฬิกาก่อนเลยแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนจะเห็นนะท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ ถ้าเห็นก็กดไลค์ด้วยนะ ก็ไอตัวนี้นี่เห็นจะจ้าผมนะน่าจะแอบอยู่หลังนี้อ้าวไม่เจอนี่ไหนวะ นั่นไงวิ่งขึ้นมาแวบๆเมื่อกี้แวบๆเมื่อกี้ ยิงไป ยิงไปเปลี่ยนสกะ หัวแตก เมื่อกี้นั่นไงรู้สึกว่าจะเห็นแวบๆนะ ขออันนี้ก็อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ทางบ้านหลังแถวๆนู้นเลยนะ เดี๋ยวขอมองก่อนนะเผื่อมันอย่างนี้นะดักซุ่มครับผมนะโอเคครับผมมีรถแรงๆพอดีเลย ไปครับผมอะไปขี่ไปแบบ เป็นอุลตร้าแมนชนมันเลยนะ ก็เมื่อกี้มันน่าจะเดินไปถึงนี่แล้วนะเนี่ยครับผมมันอยู่หน้าเราแล้ว ชนไป แตก ไม่ให้ถือปืนพกด้วยนะ โอ้โห เล่นตั้งนานเพิ่งเจอไอ้วอผมนะ ก็มี3 skill นี่ก็ถือว่าโหดมากๆเลยครับผมนะ ก็เพิ่มความอึดอีก skill หนึ่งครับผมนะก็ถือว่า กำลังดีเลยเนาะ3 skill นี้ ก็มันมีตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า ผมเพิ่งได้ไงครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปทางเก็บ airdrop ดีกว่าเผื่อเจอพวก M79 ผมนะ นี่ไง M79 ยิงด้วยโอเคเดี๋ยวเป็นปืนเป็นอะไรดีวะ เอาสกาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมเอากระสุนพวกนี้ออกให้หมดเลยครับผมนะเพราะว่ามันก็ไม่เป็นประโยชน์อยู่แล้วแหละ โอ้โหทางด้านหน้า airdrop หล่นอีกครั้งนึง รู้สึกว่าเมื่อกี้ได้เห็นหัวแวบๆหรือเปล่าวะตาฝาดหรือเปล่าอีกนะ ก็ไม่น่าจะมีเนาะ โอ้โห M79 อีกแล้วก็ยังดีผมนะ โอ้โหไม่ M79 ไม่ใช่ M79 อ่ะเป็นกอสี่ครับผมก็ยังดีนะ ก็มันเห็นแวบๆนะเมื่อกี้ก็ทางเมื่อกี้ก็มีอัพเกาะนะแต่ว่าไม่ทันแล้วแหละวงแม่งบีบ เดี๋ยวแบบเราหนีไม่ทัน ตายคาวง ก็ตอนนี้เหลือ3คนว่ะก็น่าจะได้ประมาณสัก19คิวหรือเปล่า เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ทางด้านนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่าวงบีบทางวงก็น่าจะประมาณทางด้านโรงเรียนนะ หลังจากที่ดูแล้วโอ้โหมีคนสังหาร AK แล้ววะ เดี๋ยวนะขอกลับไปซุ่มทางนั้นดีกว่าเพราะวงบีบไปทางนี้ วงจะต้องบีบทางนี้แน่นอนเนาะ ใจเย็นครับผมนะใจเย็นเหมือนคลิปที่แล้ว ขอมองรอบๆก่อนว่าเดี๋ยวมันเล็งหัวเราทีสองทีแตกเลยนะ โอ้ แบบ เกมเลยอะโห เอายิงเหรอยิงเหรอเห็นไหมผมอะ ผมบอกเลยให้มองดีๆอยู่ไหนนั่นไงนั่นไงวิ่งไปเลยผมอะ วิ่งไปบวกเลยวะ ขอวิ่งมาทางหลบหลังหินก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ M79 หยอดเข้าไป หยอดไปอีก ตายไหมตายไหมโอ้โหโอ้โหเหลือ2นัดสุดท้าย โดนดิ นัดสุดท้ายต้องโดนบ้างแล้วต้องโดนบ้างแล้วไม่งั้นจะเสียของโอ้โหอย่างน้อยก็โดนอย่างน้อยก็โดนวะ แม่โอ้โหทางด้านประมาณด้านบ้านครับผมนะ วางไอ้วอลก่อนนะ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ฟาร์มาแล้วกันเนาะ ก็ลืมว่ามันมี skin ไว้ไม่งั้นผมก็เล่นไปนานแล้วยิงไปยิงไป โอ้โหรู้สึกว่าเขาจะไม่มีเลือดด้วยเนาะ แม่ก็ คลิปนี้ก็ได้เป็น18คิวครับผมนะก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะโอเคก็สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เลยกันเนาะ